Honda Freed ปี 2014 สีพิเศษ สีเทาอมม่วง
ม่วงอมเทา
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สวัสดีครับแล้ววันนี้เรามาพบกับโชว์รูมDCARอีกครั้งนะครับวันนี้เรามาทำอะไรครับมาร์ค
ถ้าเห็นรถจอดอยู่ตรงนี้พวกเรามาขายนะครับไม่ได้เอามารีวิวแต่อย่างใด
โอเค โอเค
ใช่ครับวันนี้มาขายล้วนๆเลย
ขายอย่างเดียวเลย
ขายเดียวพวกเราคันนี้เลยครับ Honda Freed ปี
ครับผม
2014 สรุปแล้วมันเป็นสีอะไรครับพี่เอ็กซ์
ม่วงเทาครับ
ม่วงไม่ใช่เทาม่วงเหรอ
ม่วงมุกเทา
อ๋อโอเคม่วงมุกเทานะสีเดิมเป็นสีอะไรครับพี่คันนี้
สีเดิมเป็นสีดำครับพี่มาร์ค
โอเค คันนี้เดิมทีเป็นสีดำครับ
ใช่
คันนี้พิเศษตรงที่มาพร้อมกับ part ไฮบริดทั้งหมด กระจังหน้ากันชนหน้า เป็น part ไฮบริดครับ
แล้วมันทั้งหมดยังไงอะครับพี่มาร์ค
แล้วก็มีด้านท้ายด้วยที่เป็นไฟท้ายไฮบริด
แล้วไฟไม่เห็นมีเลย
ไฟมันเป็นไฟเดิมคันนี้เป็นไฟเดิมครับ
แล้วพี่มาร์คบอกทั้งหมดอะ โกหกอะ
งั้นมึงเอาแค่นี้ก็ได้ไม่ต้องทั้งหมดก็ได้ครับมีแค่กระจังกันชนไฟท้ายครับที่เป็นไฮบริด
อ้าวโอเค ตามนั้น
ครับผม
อ่ะครับอันนี้มาพร้อมกับล้ออะไรครับพี่มาร์ค
ล้อ TE 37ครับ
อือฮึ
195 50 15ครับคันนี้
โอ้โหสเปคเป๊ะ
ใช่นี่สเปคเป๊ะเลยไงเหมือ้นท่องสคริปต์มายังไงก็ไม่รู้
โอ โหเหมือนในห้องเปิดอยู่อย่างเงี้ย
เปิดอ่านอยู่
ก่อนเดินออกมา
ใช่ลืมไปมีอีกอย่างหนึ่งครับมีฝากระโปรงที่พิเศษขึ้นมา
มีอะไรครับ ครับผม
เป็นฝากระโปรงไฟเบอร์เจาะรูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือทำออกมาคือตรงรุ่นแหละนะเป็นตรงรุ่นของฟีด
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายว่ามันพิเศษยังไงครับโอเคครับแล้วเราก็มาอยู่ที่ด้านท้ายรถครับพี่เอ็กซ์
ไปครับ ด้านท้ายครับ
ด้านท้ายคันนี้ก็จะเป็นอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปมันจะเป็น
ครับไฟไฮบริด
ไฟท้ายไฮบริดสังเกตง่ายๆมันจะเป็นสีนี้แล้วก็เป็นLED
ใช่ครับ
แล้ว
LED ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีนี่ครับแก๊ปคาร์บอนนะครับมาพร้อมกับ คาดเร็วคาดเอวนะครับ
คาดเอวเป็นคาร์บอนเหมือนกัน
ก็คือเข็มขัดนี่แหละ
เข็มขัดคาร์บอนอ๋อ
เข็มขัดหลัก โอ้โหเท่เลย
ไม่ใช่เข็มขัดเราใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อเข็มขัดรถ
ใช่ครับของเราไม่มีครับคาร์บอน
อ๋อ โอเคครับ
นะครับ
แล้วก็มีนี่ที่พิเศษกว่า
ครับผม
ไฟเบรกดวงที่ 3จะเป็น
ไฟ
LED แล้ว
LED แล้วใช่ครับตรงไปอีกครับก็จะมีท่อ
ครบ จะเป็นท่อครับ
จะเป็นเฮดยันปลายของโปรเดเกอร์
โปรเกอร์
นะครับเดี๋ยวเปิดดูภายในให้ครับ สีจี๊ดจ๊าด
ใช่
ต้องบอกก่อนนะครับว่าสีเรามากลับกันเองนะครับ
ใช่เรามาทำสีกันเอง
ด้วยความชอบ
ใช่ครับ
ของทางเราเองก็รถที่พวกเราขายออกไปก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกนี้ใช่ไหมครับ
นะครับ ชอบก็กลับแม่งเลยเอาสีอะไรว่ากัน
หลายคนอาจจะแบบเอ้ยกลับสีทำไมรถมีชนหรือเปล่าให้ดูก็คือไม่มีนะครับเม็ดอาร์คเดิมใช่
รถชนไหม อะไรไหม ไม่มีนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ
เม็ดอาร์คเดิม ใช่โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับพี่เอ็กซ์
ได้ครับ ไปดูภายในครับ
มาอยู่ที่ด้านภายในกันแล้วครับว่าภายในรถคันนี้เป็นไงบ้างครับพี่เอ็กซ์มีอะไรแปลกแปลกใหม่ไหม
ครับผม โดย ภายในคันนี้โดยรวมโอเคนะครับ ประมาณ 95% ได้เลย
95% ได้เลย
ใช่ครับ
คันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction แล้ว
ใช่ก็คือเปลี่ยนมาให้ยกชุดเลย
ใช่
นะครับแล้วก็
และที่สำคัญมีเขาเรียกอะไรนะ push start ด้วย
push start ใช่ครับ ก็คือมันสามารถทำเพิ่มได้ครับ ที่คือของไทยอ่ะมันไม่มี
ครับผมแต่เราทำเพิ่มกันเอง
นะครับ ก็คือทำเพิ่มได้ใช่ครับ มันสามารถทำได้
แต่คันนี้ก็คือทำมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมคันนี้ก็จะออกแนวซิ่งเลย
เรียบร้อยแล้ว ใช่ครับแล้วก็ ซิ่งเลยครับ
มี Defi ด้วย
มี Defi 6 ตัวพร้อม ZD ครบนะครับ แล้วก็เบาะนะครับ
เบาะบาย
เบาะ by บีนัสนะครับผมครับ
เบาะบายภายในก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรง
ประมาณนี้ ได้เลยครับ
ว่ามันเป็นเครื่องอะไร
ครับผมแล้วมาถึงห้องเครื่อง
ยังไอ้จัด 5 4 3 2 1 ครับผม
ครับผมแล้วมาถึงห้องเครื่องครับยังไงต่อครับ
ห้องเครื่องกันแล้วครับผม อ้าวคันนี้ก็เหมือนทุกคันเลยครับเครื่องหนึ่ง
ยังไงครับ ถุย
สัตว์
เอาเดี๋ยวเอาธรรมดาดีกว่าครับผมก็จะเป็นเครื่อง 1.5 นะครับ ก็คือ L15 นี่แหละที่ทุกคนรู้กันนะครับ
R15A ใช
ก็คือสีเดิมเนี่ยก็เป็นสีดำตามที่เราได้บอกอยู่แล้วนะครับ
่ ใช่ครับ
ไม่ได้มีการชนหนักอะไรทั้งสิ้น
ที่เรากลับสีเพราะว่าความชอบล้วนๆ
ความชอบล้วนๆใช่ครับ
ใช่ครับคันนี้เสนอราคาอยู่เพียง
619,000 บาทเท่านั้นครับ
ใช่แล้วครับค่าเครดิตดีฟรีดาวใช้เงินออกรถนิดหน่อย
นิดเดียว
เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องรายละเอียดการผ่อนอะไรใช่ครับ
ครับผม และถ้าสนใจรถคันนี้สามารถติดต่อได้ที่เซลมาร์กได้เลยครับ ที่เบอร์
สวัสดีครับผมเซลมาครับเบอร์ 065-558-5888 ครับแล้วโทรมานะครับ
ครับ หรือถ้าไม่อยากซื้อกับคนนี้ก็ติดต่อหาผมครับ X 064 996 9996 ได้เลยครับผม
ครับผมและถ้าท่านอยากดูรูป
รูป
เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะรถคันไหนใน DCAR ก็แล้วแต่
ครับผม
เข้ามาดูที่เพจ DCAR ทางด้านนี้ได้เลยครับ
ตรงไหนอ่ะตรงนี้นะครับ
และถ้าท่านชอบคลิปความสนุกของพวกเรา
คลิป ครับผมใน YouTube Channel
Channel
ก็จะมีนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็จะมีสิ่งไร้สาระอีกอันหนึ่ง
สิ่งไร้สาระเป็นความบันเทิงแล้วกัน
ความบันเทิงใช่ครับ
TikTok Channel ทางด้านนี้ครับ
TikTok ตรงนี้ครับ แล้วก็ใครนะครับที่ เคยรู้จักพวกเราอยู่แล้ว
ครับผม
มีเซลล์ในดวงใจอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ ก็จะมีพี่ๆเซลล์อีก 2 ท่านนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์ตรงนี้ได้เลย
ครับผม
นะครับผม และวันนี้เราสองคนขอลาแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ